สวัสดีค่ะคุณนัชนะของเกม Sakura School Simulator ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาทำ ใช้ชีวิตเป็น บัตเตอร์ฟลูพุย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปคิดมาใหม่นะคนแล้วก็ เดี๋ยวเราไปคิดดูเพราะมันก็ไม่รู้อ่ะ คือชุดนางฟ้านะกัน เพราะว่ามันก็เหมือนนางฟ้านั่นแหละ อ๋อนัทคิดออกแล้วว่านัทเลือกอะไร วันนี้คือคลิป ชุดนางฟ้าท่องเที่ยวนอกโลกเกม Sakura School Simulator ค่ะ ท่องเที่ยว ไม่นอกโลกนะในโลกเกมซากุระ บอกว่าท่องเที่ยวแค่นี้ ก็ได้ท่องเที่ยวเราต้องเตรียมเงินสิถ้าเราไม่เตรียมเรา อาจจะกินได้แค่50,000 เยน ประมาณนี้แล้วก็พอ โอเคทำงาน ทำงานทำงานทำงาน ชึบ ชึบ โอ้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  นี่ฉันของานทำเลยด้วยกันนะ เฮ้ย จะไปเลย นี่แล้วก็อีกห้องนึง อีกตัวนึงอยู่ข้างหน้าเอ้ยอยู่ในขยะอีกตัวนึงอยู่ในเตียง แล้วก็ อีก5ตัวเหรอ5เลยเหรอ นี่อ๋อตัวนู้น นี่ฉันคิดลืม โอเค คิดลืมเลยคน ไม่ได้คิดลืมนะลืม แบบว่าลืมแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะคน มองไม่เห็นไม่ใช่ลืมนะคนมองไม่เห็น อะไรประมาณนี้ได้10,000เอ้ยได้10,000เยนแล้ว โอเค ไป บอกว่า ไปที่นี่กันเถิดกินข้าว ที่นี่แหละ เราต้องจัดแต่งบรรยากาศบ้างเนาะ เมื่อจัดแต่งก็ต้องเหงา อะไรอ่ะ เอานี้กัน ไป นี่ทุกคนไม่เห็นอ่ะ yes นี่ตอนคือน่ากลัวน่ากลัว มันน่ากลัวจริงนะคนเราไม่ได้พูดเล่น โอเคอย่างแรก ฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย ลองของที่ถูกซิว่าจะได้อะไรโอ้โห จะแค่ผลไม้ไม่ได้1,000ไปละอ่ะ1,000 นี่อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ โอเคทุกคนเรากินเสร็จแล้วนะทุกคนเราจะไปท่องเที่ยวต่อที่อื่น โอ้ เราคิดว่าปรับเป็นนอนเช้าดีกว่านะ โอเคเช้าแล้ว เช้าแล้วนะ เราก็ต้องแบบว่า ออกจากที่แห่งนี้ให้ได้ นี่ ไปเลย ไปให้ถูกทางด้วยเราอะ ไม่ใช่ขับไม่ใช่บินไปแล้วกลับมาที่เดิมนะ ตรงนู้น โอ้ชัดเจนไหม โอเคโอ้ my god ไม่เอาเนี่ย เพิ่งจะผ่านเอง โอ้โหมีอีกอันนึงเหรอเนี่ย อีกอันนึงก็อีกอันนึง โอ้โห คน เราจะออกไปได้ไหมเนี่ย เที่ยวนอกโลกตอนนี้กำลังหาวิธีออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนโดยแบบว่าไม่ต้องวาร์ป อะไรอย่างเงี้ย ชื่อ เราต้องเพิ่ม speed river นี่ นี่ไง เป็นไงล่ะ มันให้เราเลือก เราต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ใช่ไหมอ่ะ ฮึบ นี่ สิ่งที่ถูกต้องจะกลายเป็นผิด ทุกคนต้องผ่านอุโมงค์ด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างน้อยก็ไม่มีผีเนาะ ฮึบ โอเค ออกมาได้แล้ว เนี่ย เราต้อง ข้ามผ่านอุปสรรค นี่เราไปทางนี้แหละ นี่ออกมาได้แล้ว ทุกคนนะออกมาได้แล้วนัดเลือกทางที่ถูกต้องจริงๆด้วย กว่าจะออกมาได้ เฮ้ย ไม่ใช่ย่อยเลย ตอนนั้นเราไปซื้อดอกไม้ซิว่ามันเป็นยังไง ร้านขายดอกไม้อยู่นี่ ไม่ใช่เราจะหยิบดอกไม้ไปกินหรอ โอ้โห 1,000 บาทเลย โอ้เอาไปครับ3ต้น อ๋อ อย่างนี้ โอ้เก็บไว้ได้ด้วย โอเค กลับนะเรียบร้อยมาก่อน ที่นี่ เออช่างเถอะ หน้ากากไม่ต้องเอาออกก็ได้ อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นข้ามมาไกลเลยนะเรา นี่ไง เธอก็อยู่นี่ให้กับตาเลย นี่ ของที่เราให้ แล้วก็สีชมพู เห็นไหม อะไรเนี่ยสบายสบาย เราจะให้ดอกไม้ผู้หญิงกับคนนี้ให้เขาถือนะ โอเค สบาย โอ้ยบอกว่าอย่ามาตาม หยุดตาม หยุดตามแล้ว โอเค อุ้ย เฮ้ย ไปได้สักที เคลูนาได้ดอกไม้มาแล้วนะสีชมพู ต่อไปลูนาก็ต้อง ทำอย่างอื่นแล้วแหละตรงนี้ก็เหลือเกิน นี่ไงทางออก นี่ เฮ้ยเราลองเล่นเขาวงกตสิ ทางเริ่มต้นอยู่ตรงไหน ทางเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เริ่ม ตันตัน ตันสองข้าง โอ เค เราเดินไปนะคนโอเคเจอสักทีไม่ใช่สักทีเจอแล้ว เจอแล้ว ต้องอย่างนี้เพราะว่าเจอแล้ว โอเคทุกคนต่อไปเราจะลองซื้อน้ำลุง ที่ ในโรงเรียนกว่า อึ๊บ นี่ไงโอ้ย ฮึบ เอาโค้กดื่มชื่นใจ อุ้ยเอาไว้นี่ก็ได้ น้ำโค้กอร่อยไปคิดกันสำหรับนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายไลค์กดแชร์กันนะคะบ๊ายบาย